อะไรกันนะที่ทำให้เรามาไกลถึงโคราชนอกจากคนโคราชจะใจดีแล้วยังมีของกินให้ลองอีกเพียบวันนี้พลอยอยู่ที่ซอย
นอก วัด
สามสิบ กันยาโคราช ที่นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของกินร้านเด็ดๆเพียบทุกคนพร้อมแล้วก็ตามพลอยมาเลย
ถ้า
ร้านแรกพลอยเลือกเป็นร้านทงทงลงเรือบรรยากาศในร้านปลอดโปร่งเย็นสบายเพราะว่าร้านเขาเป็นห้องแอร์จริงๆแล้วร้านเขาไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะ
ไร บัน จริง
ร้านเขามีเมนูเด็ดๆเพียบนอกจากก๋วยเตี๋ยวและเมนูที่พลอยอยากอีกก็คือกะเพราหมูตุ๋นจะบอกว่าเขาทำมาได้รสชาติจัดจ้านมาก
น จะ
เผ็ดจัดจ้านขนาดนี้ต้องดับความเผ็ดด้วยโค้กซีโร่ กินไปปุ๊บรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีไปต่อกันที่ร้านนี้แหลมลาบเป็ดแต่ทีเด็ดก็คือส้มตำโคราชบรรยากาศในร้านก็จะมีทั้งโซนในห้องแอร์แล้วก็โซนนอกนะคะพลอยสั่งเป็นตำโคราชลาบทอดแล้วก็ปีกไก่ทอดมาปิดท้ายด้วยตำกุ้งสดพริกร้อยเม็ดไปเลย
และ บัน ปิด
ถึงจะเผ็ดแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะพลอยพกโค้กซีโร่มากินแก้ดับเผ็ดด้วย ร้านต่อไปก็คือสเต็กกระทะร้อนเจลินบรรยากาศในร้านเป็นห้องแอร์
ไร บัน
ที่เราเลือกร้านนี้เพราะว่านี่ไง
พอย
สั่งเป็นสเต็กเนื้อกระทะร้อนมาหนึ่งก็ผักขมอบชีสข้าวโพดมาหนึ่งทางร้านเขาจะเสิร์ฟเป็นกระทะร้อนแบบนี้มาเลยนะทุกคน
แล้ว ทาง
นี่เลยจ้าหั่นสเต็กกินกันแบบร้อนๆแบบนี้เลยให้เป็นกระทะร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะมือนี้พลอยหยิบโค้กซีโร่ติดมือมาด้วย
นี่ ต่อ
ร้านสุดท้ายพลาดไม่ได้เลยก็คือละมุน
ไร
สามสิบ กันยา ร้านนี้จะเป็นคาเฟ่นะคะ
รา
ทุกคนจะมีทั้งอาหารของหวานเครื่องดื่มเมนูที่พลอยสั่งไปก็จะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็เป็น
เมม
toast แก้วนี้ก็จะเป็นโกโก้รสชาติเข้มข้นหวานน้อยที่พลอยสั่งมาทางร้านเขาเล่นใหญ่มากทุกคนเขาจัดมาเต็มคาราเบลเต็มระบบแบบนี้เลยถ้าใครกลัวมาไม่ถูกหรือกลัวร้านไม่อร่อยพลอยแนะนำให้เข้าเว็บ
โถย เขา ทา พ
mini site ของโค้กเพราะว่าในเว็บจะรวบรวมร้านเด็ดที่โค้กปักหมุดร้านอร่อยไว้ให้ที่สำคัญมี
เพราะ และ
map ให้เดินตามรอยสะดวกมากๆมื้อจะเป็นมื้อพิเศษเพราะเรากินคู่กับโค้กซีโร่ถ้ารู้อย่างนี้แล้วรีบตามรอยโค้กซีโร่ฟู้ดมาร์กมารับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ทุก ทา